เป็นช็อกโกแลตซีสค่ะซึ่งโมผ่ามาแล้วสองรอบผู้หญิงเนี่ยถ้าผ่าเกินสามครั้งเนี่ยมันอันตรายมากแล้วเสี่ยงมะเร็งเอ,อยอะไรเอ,อยแบบเนี้ยค่ะธรรมาชาติที่สุดก็คือมีลูกออกรายการของพี่แพรี่เหรอคะโทรมาขอโทษชุดใหญ่ละคะ,อะโอเคแต่เรารู้ว่าคุณยำพรพูดไปเรื่อยอย่างที่โมบอกโมกดไม่ลงสองเรารู้นิสัยเพื่อเราดีว่าเออมันพูดไปเรื่อยแหละแล้วก็อีกทีประมาณก่อนเมษาปีน้า แล้วที่เหลือเป็นการวางแผนแล้วว่าเออจะยังไงต่อชีวิตผสมอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันนะตอนนั้นค่ะตอนที่สร้าบตั้งใจจะหาเขาเรียกว่าอะไรนะคนผสมยังไงกันโดยแบบว่าเป็นแบบยังเกาชื้อน้ำชื้ออะไรเนี่ยคือหนึ่งเราก็ต,ต้องดูกฎหมายถ้าเกิดกฎหมายโอเคยอมรับหรืออะไรต่างๆทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะโมก็อาจจะเอา เจอคนใกล้ตัวเราที่แบบเป็นญาติเป็นน้องเป็นอะไรหรือว่าถ้าเราอยากได้น้ำเชื้อที่มันแบบ ه, เป็นลูกครึ่องอะไรแบบนี้ออก็อาจจะต้องซื้อแต่ทุกอย่างอะ่ะโมอขอดูกฎหมายประเทศไทยก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแบบนี้ค่ะแต่ว่ามีแลนว่าอยากไรบ้างมีแลนค่ะเพราะว่าตอนนี้โมก็พยายามคือโมอซื้อบ้านทำออฟฟิศแล้วก็หันหันหน้ามาทำโปรดักชันเต็มตัวค่ะใช่ โปรดักชันขอเพิ่งเปิดยังไม่ได้บอกใคร <g iggle> ใครค่ะชื่อเป็นโปรดักชันโมชื่อว่า p r o f i c i e n c y ค่ะเป็นอ่าเป็นทำเบื้องหลังทั้งหมดโปรโมตต่างๆจนไปถึงทำซีรีส์ทำละครเราเราก็คือโมวางแลนไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากจะถอยมาทำเบื้องหลังแบบนี้ค่ะก็เลยแพลนเรื่องที่จะมีรูกควบคู่ไปด้วยเลยอันนี้เป็นบริษัทหรือว่าเหมือนเอเจนซี่อ่างเง ทำทุกอย่างคะ่ะจะจ้างอะไรมาทำหมดค่ะ <laughs> <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาที่โมอ,อยู่ในวงการบันเทิงมาโ <laughs> มว่าโมก็สะสมประสบการณ์คอนแทคหรืออะไรต่างๆไว้ไว้มากพอที่จะตัวเองโตเองได้แล้ว <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> มีค่ะคือจริงๆทำแต่ทำกับหญิงค่ะ <laughs> ด้วยการทำด้วยการอะไรแบบนี้เรียบร้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ่ะตอนนี้ อ๋สิ้นปีนี้ค่ะออฟิศเสร็จล้วแล้วเดี๋ยวก็ทาบวงทําบุญอะไรต่างๆแล้วก็เปิดเป็นทางการได้เลยค่ะจริงๆตอนนี้ก็รับแล้วค่ะก็ก็มีรับมาบ้างใช่ค่ะก็มีขายบุงขายบทอะไรกันอยู่ก็ก็มีค่ะแต่เรื่องของการมีเรื่องของการมีูมปจริงจังไหนตัวเราจริงจังไหมคือถ้าถามในเรื่องของธรรมชาติร่างกายของโมค่ะ โมต้องมีลูกโมถึงจะหายเป็นซีไม่งั้นซีมันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือการแก้ไขทางธรรมชาติแต่เงื่อนไขของโมคือต้องดูกฎหมายส่วนเรื่อง c o รคอลเลชันเนี่ยเราตั้งใจมานานแล้วมากๆหลายปีแล้วว่าเราจะทําและอยากจะทําให้ได้เพราะวันนี้มันทําได้ก็อยากทําให้มันเต็มที่มันก็เลยซีเรียสพอๆกันแล้วก็อยากให้ออกมาดีเหมือนกันถ้าเรามีมันก็ดีมากเลยเพราะว่าเราก็ เราเราแช่เราทำทุกอย่างเพื่อรองรับในการดูแลหรือเลี้ยงดูเขาไว้แล้วอะไรแบบนี้กีค่ะ,คะมันเป็นซีธรรมดามช็อกโกแลตซีเป็นช็อกโกแลตซีค่ะซึ่งโ<อ>มผ่ามาแล้วสองรอบผู้หญิงเนี่ยถ้าผ่าเกินสาคร<อ>ั้งเนี่ยมันอันตรายมากลเสียงมะเร็งเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้ค่ะ,ะ,ะธรรมชาติที่สุดก็คือมีลูก,ม,ก<อ>มันก็ไม่ได้ง่ายค่ะจริงๆโมก็อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง พยายามศึกษากฎหมายดูกฎหมายว่าตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วคือหน้าไม่อะไรยังไงแบบนี้ค่ะก็คอยติดตามคอยดูอยู่ตลอดทำเป็นทำเป็นไปได้อ่ะค่ะบ้านว่าแค่ไหนไม่รู้หรอก็อะไรยังไนซีซีมุมพร้อมเต็มที่นะคะคือหม่กับเราแทนไม่ได้เราต้องรอดูใช่จริงจริงจริงมุมพร้อมที่จะมีพร้อมมากเลยที่จะมีแต่ว่าเอ่ออยากจะเว้นปีหน้าไปสักปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวปีถัดไปอ่ะค่ะก็ก็ก็อยากจะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยโมกาว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นนะคะทำโปรดักชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทาได้การการเลือกน้ำเชื้อตรงเนี้ยเราศึกษาตรงไหนวะคนสามารถเลือกได้ยังไงลูกเราจะออกมาพานาตตแตศึกษาว่าศึกษาว่าถ้าซื้อยังไงถ้าผสมกับคนที่เรารู้จักย well ังไงแบบนี้แล้วก็กฎหมายสามข้อค่ะที่เราศึกษาอยู่ประจํา ล้วจริงส่วนตัวเราอยากแบบไหนหน้าตาลูกเราลูกเรายังไงก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่ามีผู้หญิงไปเลย,ยอ,ะะอย่ามีอ, <laughs> อันนี้นก็ต้องรอดูเพราะว่าอันนี้โมฝากไข่ไปรอบแรกมันเหลืออีกสองรอบที่โมจะต้องเผชิญกับมันในเราต้องต่อสู้ไงเราทํางานอยู่เราก็ต้องแบบท้องอวมฉีดฮอร์โมนต้องอ้วนขึ้นต้องแบบโห เยอะมากแล้วก็มันก็มีอายุในการฝากมีค่ะอันเนี้ยฝากรอบแรกอ่ะโมฝากได้สี่ใบเองนะสี่ที่แข็งแรงสี่ที่ใช้ได้เลยคือสี่แล้วรสอก็ยิงแต่ก็ตก4ี่นั่นแหละแต่สี่ใบบังเอิญว่าโมดูแลตัวเองจนแบบเขาใช้ได้หมดทุกใบเหลืออีกสองเนี่ยอยากจะให้ได้สักสิบกว่าเพราะว่าเราอยากมีตัวเลือกไว้เผื่อพลาด ถ้าสมมติว่าได้สําเร็จการที่เราบวกคจริงๆเรื่องเลี้ยงลูกยังไงแฟนยังไงเรายัางไงยังไม่รู้รเลยค่ะตอนนี้ก็อยากให้อ,อยากให้กฎหมายไม่ชววหบ่อยแล้วก็สามารถเรารู้ก่อนว่าเอ้ยตอนนี้เราทําได้แล้วนะถึงจะมาวางแผนทีหลังดีกว่า,อ,าออกรายการของพี่แพรีพ่เหรอคะ โทรมาขอโทษชุดใหญ่แะอโอคะได้ฟังมาบ้างาเพราะว่าคือหนึ่งเราโมยอมแล้ว่าเรากดเพื่อไม่ลงข้อ<า>สองคือเรารู้ว่าคุณยังพอพูดไปเรื่อยออนอปะเพราสามคือ,อ,อ,อเราก็เราก็ไม่รู้จะยังไงพอพอกระแสะคือตอนแรกมงไม่รู้ตัว คนรอบข้างเริ่มบอกว่าอยู่ๆคนมาด่า <ๆ S 1> อยู่ๆคนมาทัวลง,องบอกว่าฉันทํะไรอะ่ะฉัน่ันไม่ได้ทําอะไรเลยนะอ๋อต้นเหตุก็คือพอเป็นเพื่อนปุ๊บอ่ะอย่างที่โมบอกมโมกดไม่ลงสองแล้วรู้นิสัยเพื่อนเราดีว่าเออมันพูดไปเรื่อยแหละนะข้อสามคือเขาก็โทรมาขอโทษแบบขอโทษ <ๆ S 1> แบบที่เป็นตะกิจแผลเก่าที่เป็นดรามา่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราแย่ขั้นไหนไง นะักข่าวณนะโมเมนต์นั้นนะักโมยแย่มากอีนนี้เปนโมหาหมอแล้วนะเพราะว่าโมรู้สึกว่าตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจเราเลยอนะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเรื่องเราทุกอย่างผิดผิดไปหมดเลยจนแบบไม่อยากออกมาพูดไม่อยากออกมาอธิบายอะไรใดๆแล้วเบนก็นยอมแล้วว่าเบนเบนไม่รู้เรื่องข่าวนั้นก็เลยไม่รู้จะโกรธเขายังไงอะค่ะแล้วเขาก็ขอโทษอะไรไปแล้วก็ให้มันจบๆไป หลักเรคือไม่ได้มีอะไรผิดใจไม่ได้มีใดๆเพื่พอนเราเพื่อนเพราะเพราะภาพแบบนั้นมันทำรูปนะของรายการนะคะ,ะหลายๆคนตกใจเลยเพราะไอ้อนี่กดจริงกดเล่นเราก็ตกใจว่านี่คือสคอริปต์โปรโมทรายการออหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าพูดไม่คิดขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเคงั้นก็เพื่อนกันเราก็ คือโมเป็นคนไม่โกรธเพื่อนอะโมก็ไม่รู้ยังไงโมก็โอเคเราก็พยายามหาเหตุผลที่ที่ไม่โกรธเขานั่นแหละค่ะก็คือเรียว่ัปล่อยผ่อยข้าไปปล่อยไม่เป็นไรถ้าเกิดเบ้นไม่ใช่เพื่อนน,น่าจะมีเรื่องอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเพื่อนแบบเขาเพื่อนคนไหนเขาขั้นที่มันหนักมากจริงๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ต่อไม่ไหวก็น่าจะเลิกคง ถาจะหายจับเพื่อนไปเฉยๆมากกว่าล้วหลังจากนี้เรีนเมอนจะตอบับไม่มีทักไลน์มาอก็มีค่ะแต่ก็มันก็ยังมีมันก็ยังมีเรื่องต่างๆเข้ามาอีกอะไรเงี้ยกไไไ็ไม่ไม่เหนื่อยไม่รู้ยังไงค่ะแต่ก็แต่ถ้าเป็นประเด็นเนี้ยโมบอกเลยว่านโมเมนต์นั้นไม่ขอโทษเราเลยคระคุ และอย่าลืมนะครับ20วินาทนวันนี้นะครับสองคู่เราจะได้ชมภาพยนต์เรื่องขงองนะครับที่โรงภาพยนต์สอับเาอะไรมองไม่สามารถอธิบายให้คนเป็นพันเป็นหมื่นให้เข้าใจได้ว่า อ๋อที่แท้จริงเรื่องมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้นะเราเราก็ไม่ได้อยากที่จะคือจะโมงไงดีอะโม่โม่ไม,มไม่ได้อยากได้แอร์ฟังอะไรขนาดน,นั้นน่ะแล้วโงรู้สึกว่าเพราะมันเป็นเรื่องเพื่อนกันเองมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เราไม่ได้อยากอยู่เฉย I'm gonna